สวัสดีครับพี่ท็อป
สวัสดีครับนวินครับ
ได้ข่าวว่าพี่ท็อปมีสนามทดสอบแห่งใหม่ เขาบอกว่ามันดุดันมันโหด มันหินเหมือนม้าพยศตัวหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าต้องค่อยๆทำต้องมีวิธีการที่จะต้องดูแล take care ถึงจะสยบม้าตัวนั้นได้ พี่ท็อปเล่าประวัติความเป็นมาของสนามหน่อยสิครับ
โอเคครับก็จริงๆแล้วว่าสนามแห่งนี้นะครับเป็นสนามรถขับเคลื่อน4ล้อของ ISUZU เราชื่อ
อืมฮึ
ISUZU 4x4 Experience นะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งเรียกว่าเป็นสนามทดสอบรถขับเคลื่อน4ล้อเป็นแห่งที่2ของ ISUZU เราแล้วนะครับ
แห่งที่สอง
ใช่ครับแห่งแรกของเรานะครับอยู่ที่พัทยาครับ
อ๋อ
นะครับซึ่งเราสร้างตั้งแต่เราทำ ISUZU Rodeo นะครับนะฮะตั้งแต่สมัยก่อนนู้นเลยนะฮะตั้งแต่ 1,000 ประมาณช่วง
อ่าฮะ อ่า มันอยู่ซ้ายมือก่อนถึงสนามพีระเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับตอนนั้นคือเราทำมาเพื่อที่จะรองรับเป็นรถปิกอัพที่เราผลิตในเมืองไทยที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยนะครับที่ตอนนั้นคือ
อ่าฮะ
ISUZU Rodeo จากนั้นเราก็ย้ายมาที่แห่งนี้เป็นแห่งที่2นะครับ
อืม
ในปี 2018 นะครับ
อืมฮึ
เราก็ย้ายมาแห่งนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยสนามแห่งนี้มีความเรียกว่า ความโหดมากกว่าแล้วกันนะครับอุปสรรคที่เรียกว่าหนักหนามากกว่าที่พัทยาเนื่องจากว่ารถเราต้องรองรับรถที่มีสมรรถนะที่ดีขึ้น
เอ้าเหรอ อืมฮึ
นะครับ เนินต่างๆมีความชันมากขึ้นนะครับ
อืมฮึ
อุปสรรคต่างๆก็จะมีความเรียกว่ามีความ ทัฟมากขึ้นปลายปีที่แล้วเราก็มีการเรียกว่า renovate
อ่าฮะ
สนามแห่งนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับก็คือเรามีการเพิ่มสถานีเพิ่มมาอีก2สถานีนะครับ
อ๋อเพิ่ม
ใช่เพิ่ม2สถานีเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะรับเรียกว่าฟังก์ชันที่เพิ่มเติมของตัว V-Cross เราเพิ่มขึ้นมาด้วย
ออกแบบนานไหมฮะ
จริงๆแล้วเป็นปีเลยครับแล้วก็จริงๆแล้วเราก็ขณะที่เรา
โอ้
renovate เพิ่มสถานีด้วยเราก็จะมีการออกแบบกับทางเนนโด นะครับเพื่อที่จะเรียกว่าเพิ่มเรียกว่าสีสันเพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่นะครับแต่ละสถานีอย่างที่ทุกท่านจะมาถ้ามาทดสอบเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละสถานีก็จะมีการตกแต่งนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่เป็นสีสันแล้วก็เรียกว่ามีความเรียกว่าสนุกสนานในการขับขี่เพิ่มมากขึ้นครับผม
ใช่ใช่ใช่ ความดุดันดุเดือดโหดหิน
ครับ
ไม่หายไปไหน
ใช่ครับใช่นะครับแต่ว่าเพิ่มสีสันมากขึ้นเพิ่มความสนุกสนานมากขึ้นเร้าใจในการขับขี่มากขึ้นครับผม
อ่าฮะ อ่ามันเหมาะกับแล้วรถ ISUZU จะผ่านไม่ได้เหรอ
อ้าวจริงๆเราก็มาก็ต้องมาลองดูครับว่ามาผ่านได้ไม่ได้ยังไงต้องมาขับที่สนามแห่งนี้ครับ
แล้วตอนนี้มันมีกี่สถานีครับ
ครับตอนนี้เรามีทั้งหมด9สถานีด้วยกันนะครับซึ่ง9สถานีแห่งนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะทดสอบทั้งเรื่องระบบช่วงล่าง
อ่าฮะ
นะครับเรื่องการทรงตัวนะครับการใช้พวงมาลัยนะครับการใช้ขับลมขับเคลื่อนต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้มันสามารถที่จะทดสอบ
อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วพลังของรถล่ะทดสอบได้ไหม
สถานะของตัวมา แน่นอนครับเพราะอย่างที่บอกเนินข้างหลังเห็นไหมฮะข้างหลังเรานู่นนะฮะ
โอ้โหย
ทางชันนู่นครับเราดูว่ารถขนาดนี้มันสามารถขึ้นได้ไหมขนาดไหน
เฮ้ยรถนั่นมันขึ้นได้เหรอ
ก็มาลองมาทดสอบดูครับ
แล้วมาสนามแห่งนี้นี่ ต้องเสียเงินไหมครับ
โอ้ไม่เสีย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ฟรีสำหรับลูกค้า ISUZU ทุกคน
ใช่ใช่จริงๆไม่ต้องลูกค้าก็ได้ครับถ้านายอยากลองรถ V-Cross ของเรากับเครื่องสีเรานะครับ
อ่าฮะ
สามารถที่จะติดต่อกับทางผู้จำหน่ายเราได้ครับแล้วเราก็จะมีการเรียกว่านัดแนะกันเป็นกลุ่มเพื่อที่จะมาจัดเป็นกลุ่มในสนามแห่งนี้ครับ
อ่าฮะ ลูกค้า ISUZU ที่สามารถรวมกลุ่มกันมาขอใช้สนามแห่งนี้ได้เลย
ใช่ครับใช่มาลองดูได้เรามีทั้งรถทดสอบให้นะครับ
อ่า
ฟรีค่าใช้จ่ายนะครับ
ไม่ต้องห่วงว่ารถคุณจะถ้าเอารถตัวเองมาแล้วมันจะไม่ดีจะไป
ใช่ใช่กลัวกระแทกอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับเราก็มีรถทดสอบให้ครับ
อ่าฮะ
สามารถที่จะมาใช้รถทดสอบเราได้เลยครับตรงนี้
อ่า สงสัยอดใจไม่อยู่แล้วต้องไปลองกันแล้วล่ะครับ